เบียร์มันคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ไม่ได้เป็นมนุษย์เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป โดยสมัยก่อนเขาคิดว่าเบียร์มันมาจากเทพเจ้า เพราะว่าเมื่อ 4,000 ปีก่อนเราไม่รู้ว่ายีสต์คืออะไร
สาโทมันเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมข้าวมีมานานแล้วนะเป็นพันพันปีนั่นนะครับในภูมิภาคบ้านเราเขาก็ทำกันมานานแล้วครับ คล้ายๆกับตำน้ำพริกกะปิเป็นกับข้าวในอย่างนั้นน่ะพี่ลงทะเบียนวิชาชีพพี่คือเกษตรกร <laughs> แต่ว่าเกษตรกรก็เป็นเกษตรกรยุคใหม่นะคือการแปรรูปจากวัตถุดิบทางการเกษตรที่เรามี
เกาหลีมีโซจูขึ้นชื่อ เยอรมันมีเบียร์ ญี่ปุ่นมีสาเก แล้วของไทยล่ะครับ คืออะไรล่ะครับ ในเมื่อประเทศเราเนี่ยผลิตเหล้าขาวกันเยอะ แล้วก็มีคุณภาพกันทุกเจ้าทุกแบรนด์ แล้วทำไมรัฐบาลไม่ส่งเสริม ที่บ้านมีการทำสุรากันชุมชนอยู่แล้ว แล้วก็ในพื้นที่เขาทำกันเยอะมากนะครับ จนถึงปี 2544 ทางรัฐบาลให้ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ พี่สาวก็เลยเริ่มทำมาจนถึงปัจจุบัน ครั้งแรกอะที่บ้านเขาใช้เหล้านุกแนน ซึ่งมันเป็นชื่อที่โบราณมาก แล้วก็โลโก้ใช้เป็นหน้าของหลานอีกหนึ่งคนอะไรเงี้ยครับ มันไม่สามารถที่จะต่อยอดได้ พี่ก็เลยยกเลิกตัวนั้นเลยครับ
สุราแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆ คือสุราแช่และสุรากลั่น สุราแช่ก็คือการนำน้ำตาลน้ำและยีสต์ไปหมักจนเกิดแอลกอฮอล์ สุรากลั่นก็คือนำสุราแช่ไปต้มจนได้อุณหภูมิ และเกิดไอระเหยเป็นแอลกอฮอล์ออกมา แล้วหยดออกมาเป็นเหล้า
คือการกลั่นเนี่ยมันจะดึงรสชาติของวัตถุดิบออกมาทั้งหมด ถ้าวัตถุดิบที่ใช้ไม่ดี มันก็จะทำให้ความไม่ดีนั้นเข้มข้นเราก็จะได้กลิ่นด้วยเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเรากินเหล้าที่ไหนเราบอกอุ้ยเหล้าเหม็นไม่อร่อยก็นั่นแหละก็เราก็พอเดาได้แล้วล่ะว่าโรงงานเขาเอาอะไรมาใช้ให้เรากินลำที่เรา คุ้นเคยกันมันเป็นผลผลิตของอุตสาหกรรมน้ำตาลและการค้าทาสของตะวันตกเมื่อประมาณ 400-500 ปีก่อน เมื่อมันหวานมันก็เอามาหมักเป็นสุราได้ เนื่องจากไวน์เนี่ยมันไม่ค่อยทนการเดินเรือนะเขาก็จะใช้เอาวิธีเป็นกลั่น แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องอายุละก็เกิดลำขึ้น
อันนี้เป็นถังหมักครับ ถังที่เราจะเก็บเบียร์เอาไว้ วันนี้เราจะมาลองทำการทดลองสูตรดู ไม่ครับ วันนี้เอาไว้ทดลองสูตรว่าเราจะผลิตใหม่เป็นยังไง เมืองไหนที่ทำเบียร์ได้คือเมืองเจริญ เบตงเจริญละ เบตงก็มันก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นที่ที่ไกลที่สุดในประเทศละ สุดละ สุดของชายแดนละ เราก็เลยตั้งชื่อมันว่าเป็นเบียร์สุดสยามเบียร์สุดสยามเป็นเบียร์ที่เราจะใส่ ส้มโชกุนลงไปด้วยผสมในเบียร์เพื่อที่จะได้กลิ่น citrus ของเปลือกส้ม คือผลไม้ที่ในเบตงที่ดังที่สุดเลยอ่ะมันก็น่าจะเป็นส้มโชกุนปลูกที่นี่แล้วผลผลิตดีเกษตรกรปลูกเยอะ นอกจากยางพาราแล้วก็มีส้มโชกุน แบตหน้าไม่แน่ เดี๋ยวจะเรียกมากินด้วย
ส่วนใหญ่เราผลิตข้าวขึ้นมาใช้เองภายใน ถ้าหากไม่พอเราเอามาจากเครือข่ายเกษตรกรภายในจังหวัดเรานี่ครับ นาคุณตุ้ยอยู่แปลงทางนู้นนะครับ
กิจการข้าวก็ไม่ค่อยมีราคาเนาะน้ำท่วมด้วยปีนี้ปลูกให้เขาแกให้ราคาดี แกไม่ต้องไปซื้อที่อื่นไง
ปลูกยากต่างกันไหมฮะ
ไม่เหมือนเดิมเลยแต่แค่ไม่แกไม่ให้ใส่สารเคมีนะนาอื่นก็ใส่อยู่แต่นานี้ปลอดของแกแกปลอดสารโดยเฉพาะเลยไม่สวยช่างมันแต่มันอร่อย
ความแตกต่างของเปลือกส้มโชกุนกับส้มฝรั่งส้มทั่วไปเนี่ยเปลือกส้มโชกุนเปลือกจะบาง ถ้าเราไปทำเบียร์ธรรมดาเราจะเอาไอ้ขาวๆนี้ออกนะครับแต่ส้มโชกุนนี่คือเอาไปใช้ได้เลย เพราะว่ามันแทบจะไม่มี
อย่างพี่ผลิตสุรากันชุมชนเนี่ยมันยังมีบุคคลภายนอกรอบข้างในชุมชน มีรายได้จากพี่เยอะมากนะครับไม่ใช่ว่าพี่มีรายได้คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนเขามาขายข้าวสารที่เขาผลิตเอง พี่ก็รับซื้อ
ชาวนาแถวนี้นะเขาทำอินทรีย์หมดแหละ ถ้าราคาเหล้าดีราคาข้าวมันก็จะดีตาม
ก่อนหน้านี้ก็ทำนา70กว่าไร่ แล้วนาข้าวบริเวณนี้จะท่วมบ่อยมาก ก็เลยแบ่งมาทำอ้อย10ไร่ ส่งให้โรงเหล้าสังเวียนค่ะ3 ปีจ้ะ
ส่วนใหญ่ก็คือช่วยกันทำทุกอย่างเลยเพราะว่าเราไม่ใช่บริษัทใหญ่แล้วก็ทำให้ใหญ่ไม่ได้ ผมมาช่วยทำตั้งแต่แรกแล้วก็จริงก็เป็นคนไม่กินเหล้าด้วยนะคุณต้องติดเหล้าหรือเปล่ามาทำงานก็ไม่เห็นต้องติดเหล้านี่ใช่ป่ะ
เดิมผมก็รับราชการนะแล้วก็ปลดเกษียณก็ไม่มีอะไรทำพอดีน้องเปิดโรงกลั่นเหล้าชุมชนก็เลยชวนให้มาช่วยก็อยากให้สุราชุมชนเนี่ยเปิดกว้างกว่านี้อีกชุมชนจะได้มีอาชีพชาวไร่เขาจะได้ขายผลผลิตมาแปรรูปได้ ราคาก็จะไม่ตกต่ำ
ผมเปิดร้านเบียร์มันเนี่ยมันเกิดจากงานอดิเรก ที่เราทำพอผ่านมา หลายๆปีจากงานอดิเรกเราทำให้หลายคนมีอาชีพขึ้นมา
สนุกนะ มันมีเบียร์แบบหลากหลาย มันไม่ซ้ำตัว เราสนุกดีอะเราสนุกในการชิม สนุกในการขาย และสนุกในการเล่าเรื่องของเบียร์ในแต่ละตัว ถึงจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็เถอะ
โซนหลังเคาน์เตอร์หลังบาร์นี่คือหน้าที่ผมหมดเลยครับ กดเบียร์ทุกอย่างค็อกเทล ผมจบมาได้ 2 ปีแล้วก็ drop ปีหนึ่งครับมาหางานทำชอบเห็นรอยยิ้มของลูกค้า เวลาเขามีความสุขกับการกิน บางทีลูกค้าเข้ามาเขาไม่เคยลองเบียร์ตัวนี้เขาเห็นแล้วเขาอู้มีเบียร์แบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นของที่คู่กันดนตรีนักดนตรีหรือว่าร้านอาหารแบบนี้ครับก็ถ้าเป็นเหล้าเบียร์ก็มาดูแบบเบียร์ทำเองบ้างไม่ใช่ว่ากินแต่เบียร์เบอร์ใหญ่เหล้าเบอร์ใหญ่ประมาณนั้นถ้าเป็นภาษาดนตรี ก็คือไม่ใช่ว่าดูแต่วงใหญ่ๆมาดูวงเล็กๆบ้าง
เห็นแล้วแม่งอารมณ์ขึ้นชิบหาย ผมก็ยอมรับแหละว่ากินเหล้ามันตายเร็วแต่อะไรกินเยอะมันก็ข้อเสียปะกินน้ำเยอะๆดิลองกินน้ำสัก10 ลิตรดิ อย่ามาแบนน้ำนะ
มองว่ามันเหมือนมีดอ่ะ คุณใช้ทำอาหารได้คุณพกมีดไป ฆ่าคนก็ได้ ทำไมคุณไม่ต้องขอใบอนุญาตในการใช้มีดอ่ะคุณจะไปโทษว่าคุณดื่มเบียร์แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ คุณก็ใช้มีดไปทำอุบัติเหตุคุณใช้มีดไปฆ่าคนอื่นได้
เราออกแบบโรงงานมาเขาก็ตั้งกฎไว้ว่าให้ไม่เกิน5แรงม้าถูกไหมฮะ5แรงม้าเนี่ยพลังงานประมาณไหนเราก็ให้คิดภาพว่าไมโครเวฟ2เครื่องหรือเตาแก๊ส2หัว
สวนกระแสโลกาภิวัตน์มันยังไงก็ไม่รู้มันเหมือนกับเราขับรถเป็นเราสามารถขับเป็นเนี่ยแต่เราบังคับให้เราไปนั่งวัวเทียมเกวียนแล้วเราก็ไปนั่งมองรถของเราจอดอยู่เฉยๆแต่เราก็เทียมเกวียนไปอย่างนั้น
นายทุนใหญ่เขาจะต้องดีกว่าอยู่แล้วเขาเป็นโรงงานใหญ่เขาได้รับการสนับสนุนจาก หน่วยงานแต่ถ้าของพี่มันถูกจำกัดทุกสิ่งทุกอย่างคนงานก็ห้ามเกิน7คนอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเรื่องมาตรฐานหรือว่ากลิ่นหรือว่ารสชาติของสุรากันชุมชนทุกโรงงานเนี่ยสามารถสู้กับโรงงานใหญ่ได้เพราะว่ามันผ่านการตรวจที่เดียวกัน
แต่สำหรับเราที่หนักที่สุดคือหน่วยงานรัฐบางหน่วยงานสนับสนุนให้เราทำอย่างเช่นพช.แต่มันมีอีกหน่วยงานคือไม่สนับสนุนให้เราขาย
ทุกอย่างเราก็ต้องมั่วกันเองคุยกันในกลุ่มเอาเองไม่มีใครส่งเสริมก็ทำกันเอง
ห้ามแชทจะ inbox จะอะไรมันคือออนไลน์โซเชียลมีเดียหมดเลยคือเราตีความไม่ได้ว่าอันไหนควรจะใช่หรือไม่ใช่เมื่อเราไม่สามารถที่จะกะได้ว่าใช่หรือไม่ใช่เราก็ไม่ทำมันเลยดีกว่า
ใครแม่งเป็นคนเขียนกฎวะนักธุรกิจส่วนใหญ่มาหาผมพี่เอาเหล้าพี่ไปขายได้ไหมได้ แต่ถ้าพี่เอาไปประกาศเชิญชวนลูกค้ากินเนี่ยพี่โดนจับนะ ไม่เคยได้ยินกันผมก็ใช้วิธีว่าทำให้มันดีแล้วเดี๋ยวคนก็มาซื้อเองแต่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวจะเชิญชวนหรือเปล่าไม่รู้ไม่ดีหรอก เชื่อผม
นี่2022แล้วอะผมยังขายเบียร์แบบยุคโบราณอยู่เลยอะซึ่งตอนนี้มันมีอินเทอร์เน็ตอะ
ก่อนลงมติขอตรวจสอบองค์ประชุมครับ
ก็รู้สึกเฟลนะก็เห็นประกาศรายชื่อมาเป็นสสในพื้นที่ของเรา
8. นายกฤติเดช สันติวชิรกุล
ไม่เห็นด้วย
แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดแพร่เนี่ยมีผู้ประกอบการทำสุรากันชุมชนเนี่ยเยอะมากอันดับหนึ่งของประเทศแล้วทำไมเขาไม่ส่งเสริมคนในจังหวัดถ้าเจอตัวจริงพี่ก็อยากจะถามเขาเหมือนกัน
ก็คิดว่าถ้าชีวิตผมสมัยเรียนมันมีกฎนี้อยู่แล้วผมก็คงไม่ต้องมาเปิดสังเวียนอะ <laughs> มันอาจจะเป็นโรงเบียร์สังเวียนแทนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยผมก็สามารถมีเบียร์ที่ทำที่นี่มีสุดสยามที่ใช้น้ำเบตงคือทุกอย่างวัตถุดิบควรจะมาจากเบตงถ้าทำได้เบียร์จะมีประมาณ10,000 กว่าแบรนด์ประเทศไทยอาจจะเป็นเยอรมันเล็กๆเลยก็ได้
โดยในวงหารือของแกนนำพรรคร่วมกับนายกรวมถึง3 ป.ระบุว่ากังวลจะไม่มีมาตรการรับรองความปลอดภัยจะเกิดปัญหาการต้มสุราเถื่อนการผลิตไม่ได้คุณภาพต่างจากผู้ผลิตรายใหญ่ที่ผลิตถูกต้องตามกฎหมายเขามีมาตรฐานสูง
ก่อนที่เขาจะเป็นนายทุนใหญ่เขาก็เริ่มมาจากศูนย์ไม่ต่างจากเรา การที่บางเจ้าเขาผลิตสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ตลาดมันจะเป็นคนตัดสินเขาเอง คือปกติชาวบ้านเขาก็มีสารเตี้ยของเขาอยู่แล้วในธรรมชาติบ้านเรา ถ้ามันรุนแรงขนาดนั้น
ผมอาจจะไม่ได้ผัดกะเพราให้คนทั้งประเทศเหมือนที่คุณผัดอยู่ก็แต่ผมผัดได้ ทำเบียร์ได้
ถ้าพรรครัฐบาลเนี่ยนะฮะเทเสียงคว่ำกฎหมายฉบับนี้ก็เท่ากับครับเขายืนหนุนกับผู้ผูกขาดสุราและเบียร์เจ้าใหญ่ครับ
เราอยู่ได้เพราะความหวังนะครับ ที่นี่ที่อยู่ได้ปัจจุบันเพราะความหวังเนี่ยเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นจนกว่าเราจะตายไป <laughs> แล้วก็หวังว่าชาติหน้าน่าจะดีขึ้น
คนทำเบียร์ก็มีอยู่อย่างเดียวครับก็ keep brewing ก็ต้มต่อไปมันจะอาจจะมีอุปสรรคบ้างก็มันก็ต้องเจอแต่เอาไว้แก้ไขหลายคนก็พูดกันนะครับเวลาอยู่ข้างเรากฎหมายทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามเวลา
จริงๆแล้วน่าจะสนับสนุนทั่วไปด้วยซ้ำครับจะสนับสนุนให้มีการแปรรูปเกษตรอย่างเงี้ยทั่วไปเพราะคนจะได้มาอยู่บ้านใช่ไหม เพราะคนมาอยู่ต่างจังหวัดปุ๊บพอมีรายได้คนก็ไม่ไปกระจุกอยู่กรุงเทพแล้ว
ถ้าคุณคนได้พี่จะทำอะไรบ้าง
อ๋อยิง ad โฆษณามันจะไกลกว่านี้เยอะมากเลยครับเพราะเราสามารถที่จะไปส่งกระบี่ภูเก็ตหรือเมืองท่องเที่ยวได้เลย
จริงๆต้องเกริ่นก่อนว่าเราอ่ะไม่ได้มีความรู้เรื่องสาโทอะไรอย่างเงี้ยพอดีบังเอิญได้ลองไปชิมแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักกับพี่แทนสิ่งที่เขาทำอ่ะมันก็คืองานคราฟต์งานหนึ่งแบบพวกสุราสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำออกมาแล้วมันเป็นเหมือนภูมิปัญญาของแบบชาวบ้านอ่ะเราคิดว่าเอามาวางตั้งไว้ในร้านเราก็น่าสนใจดีเหมือนกัน
ขนาดผมแทบจะต้มอยู่ข้างส้วมอยู่แล้วเนี่ยยังได้ขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นบน สนามเท่ากันเนี่ยผมว่าเรายังไปได้อีกเยอะไม่ใช่แค่ผมหรอกชาวบ้านคนอื่นด้วย